สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ อ่ามื้อนี้สิมาบอกบุญพี่บอกบอกบุญน้องครับ อ่าครับตามมาครับ ครับ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ทอดถวายณวัดบ้านโนนสะอาดโนนนิคมครับ ตำบลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิวันอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกหกครับ เวลา สิบนาฬิกาสี่โมงเช้านะครับเด้อ ครับทอดกฐินครับปีนี้ครับ จะมีประธานกฐิน ครับทั้งหมดเก้าสิบประธานครับ มื้อนี้ก็มาติดตั้งป้ายประธาน กฐินสามัคคี ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอาจารย์เจ้าบ่ละ
ไปไปไป ครับมื้อนี้ก็มาตั้งป้ายได้ หาป้ายครับป้ายละสิบประธานนะครับ ครับตามนี้แหละครับ ตามนี้แหละครับ อีกสี่ป้ายก็รอจัก สี่ห้ามื้อนะครับเด้อ ขอทางลงพิมพ์มันยังเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันครับ งานหลายงานอั้งงานแน่นครับ มื้อนี้ก็ขึ้นป้ายได้ ห้าป้าย ป้ายละสิบประธาน ฐานกฐินก็ได้ห้าสิบประธานครับมื้อนี้ ครับ ตั้งหมดตั้งเก้าสิบประธานครับ อีกสี่สิบประธานก็จะรออีกวันวันพุธหน้าครับวันพุธหน้า ครับ ก็ขออนุโมทนา สาธุ กับพี่กับน้อง กับสายบุญ นะครับ ประธานกฐิน นะครับ หรือว่าเจ้าภาพกฐินนะครับ ครับช่วงนี้ก็ขอเชิญนะครับพี่น้อง ครับที่สนใจจะทำบุญ ร่วมทำบุญนะครับติดต่าง โบสถ์บ้านหนองเบญนนท์คมนะครับก็ แจ้งมาเลยนะครับท่านกรรมการนะครับทางวัดนะครับ วันที่สี่ สี่พฤศจิกายนก็แห่ครับ แห่กฐินนะครับบ่ายสองฮอด หกโมงแลงนะครับ ก็มีเครื่องแห่ก็คือรถ อ่ารถแห่ชอช้างมิวสิกชัยภูมิครับชอช้างมิวสิกชัยภูมิกับรถแห่ครับวันที่สี่นะครับ บ่ายสองถึงหกโมงเย็นนะครับ ครับวันที่ห้าก็ ถวายทอดถวายนะครับ สิบโมงถึง ถึงเที่ยงไปแล้วครับขึ้นแล้ว ครับ ก็ ประชาสัมพันธ์ครับอ่าเจ้าภาพโรงทาน ครับโรงทานครับสนใจ ทำบุญเป็นเจ้าภาพโรงทานกฐินนะครับ ก็แจ้งมาทางวัดได้เลยนะครับ กับพี่น้องครับที่เป็นร่วมเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพผ้าไตรครับ เจ้าภาพผ้าไตรก็ แจ้งมาเลยนะครับ ครับ ขอบคุณขอบคุณอย่างไรนะครับเนาะ ครับขออนุโมทนาสาธุนะครับ ขอบคุณ คณะช่างนะครับชาวบ้านเฮานี่แหละ ที่มารวม แห้งรวมใจกันนะครับ เฮ็ดป้ายขึ้นป้าย จนเสร็จ เรียบร้อย ครับทุกคนครับ โดยเฉพาะนุ่มต้นเนาะนุ่มต้นก็ ครับนุ่มน้อยก็เป็นผู้ขึ้น เทิงขึ้นบนได้นะครับ เมื่อนี้ก็สิพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ วันพุธก็จะได้ขึ้นอีกช่วงหนึ่ง ก็จะเรียบร้อยนะครับ ครับขอบคุณอย่างไรครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ